คำถามถ้าใน Blox Fruits เนี่ยคุณเลือกใช้ได้2ผล มือซ้ายของคุณจะเป็นผลอะไร และมือขวาจะเป็นผลอะไร ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะในวันนี้เราก็จะอยู่กับเจ้าเสือหน้าส้นตีนที่เราจะออกเกียนกันตบบอสอีกแล้วนะฮะแต่รอบนี้เราก็ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนั่นก็เพราะว่าเรามากันเป็น teamer เลยละมึงวันแล้วพี่แกก็รีบมุ่งหน้ายังคาเฟ่นะครับเพราะว่าเรานั้นอยากจะให้ผลเสือที่เราสุ่มได้ให้กับเจ้าเบนเทนไงละมึงวันแล้วพี่แกก็ได้มาจัดการแลกเปลี่ยนโดยเรานั้นก็ให้ผลเสือและน้องแกก็ได้ให้ผลสายฟ้าผล love และก็ผลสั่นให้กับเรานะฮะและจากนั้นน้องแกก็จัดการแปลงร่างกันเลยและเมื่อเตรียมพร้อมกันเสร็จแล้วพี่แกก็ได้มุ่งหน้ากลับไปหากัปตันและได้ warp ไปยังโลกที่หนึ่งกันเลยและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเสือ 4 ตัวนะครับซึ่งเราก็จะพาเจ้าเสือ 4 ตัวนี้ไปตีบอสทั้งหมดใน Blox Fruits กันนะครับผมซึ่งประกอบด้วยไอ้เสือหน้าอะไรในเฮมชัตเตอร์นะครับเสือผมส้นตีนนี้นะครับเสือหน้าเหลี่ยมนะครับส่วนเราก็เสือหมวกฟางลูฟี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go <laughs> เลยวันแล้วเราก็ไม่รอช้าทีมงานเสือซิ่งก็ได้มุ่งหน้าไปยังเกาะแรกของเรากันซึ่งมันก็คือเกาะกลางที่เจ้าอาลองอยู่นั่นเองนะฮะวันแล้วเราก็ได้เริ่มกระหน่ำกันเลยเว้ย บอสตัวแรกไออาลอง มายืนเรียงหน้ากันก่อน โอเคมัน bug กันแหละ bug หัวล้านอยู่เห็นปะ โอเค3 2 1 skill Z รัว และเกาะต่อไปมันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนั่นก็คือเกาะ jungle และเมื่อมาถึงเราก็ได้เจอเข้ากับจักรพรรดิเลยล่ะฮะนั่นก็คือเจ้าผมแดงเชียงคูดโอเครอบนี้ skill อะไรดีวะ C ไหม โอเคพร้อมนะรัวเลย <laughs> ดอกเดียวจอดแม่งไฟติดตูดกันทุกตัวเลยว่ะซึ่งไอ้บอสตัวต่อไปมันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนั่นก็คือเจ้าลิงหน้าส้นตีนและทีมงานเสือซิ่งก็ได้จัดการมันไปเลยแหละฮะแถมรอบนี้เราก็ได้ใช้ skill F พร้อมกันด้วย 2 1เอาเลย โอ้กูกด V ไปด้วยเพื่ออะไรวะเนี่ยและเมื่อจัดการเกาะนี้เสร็จแล้วเราก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปทันทีแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซิ่งเรือไปก่อนนะฮะและเรือที่เราซิ่งกันอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายเลยเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงแม่เจ้าผมก็ได้ซิ่งเวียนไปเวียนมาอยู่สักพักนะครับและเราก็ได้มาถึงเกาะของเจ้าบาร์กี้ขยี้ส้นตีนและเราก็รวมทีมอัด skill Z ใส่มันกันเลย พร้อม3 2 1รัว ไม่เหลือสัก เราก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปทันทีซึ่งก็อยู่ใกล้ๆที่นั่นเลยละฮะและที่นั่นมันก็คือเกาะของเจ้าบอสตัวเล็กที่มันมีชื่อว่าม็อบโซตีนอะไรสักอย่างนี่แหละ รัว รัว เอ้ยเอ้ยเพื่อความสะใจยิง skill ไปก่อนแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงมารีนฟอร์ดแล้วฮะและที่นี่มันก็มีเจ้าบอสหน้าส้นตีนกันอยู่ด้วย มายังมารีนฟอร์ดแล้วเว้ยรอบนี้ขอแบบกระหน่ำตะบันพร้อมไหมพร้อมไหมกองทัพเสือทั้งหลายหนึ่งอัด skill ไปเลย เอ้ยเอ้ย มันตายเนี่ย skill แรกแล้วมะเขือ พวกเราก็ได้กลับมายังเรือของ DZee กันต่อนะฮะและเราก็ได้ซิ่งไปยังเกาะต่อไปซึ่งมันก็คือเกาะของเจ้าลาวาที่มันมีอาคาอิตูอยู่ที่นี่ด้วยวันแล้วเราก็จัดการลุยกันเลยไออาคาอินุรอบนี้แม่งรุมต่อยกันดีกว่าว่ะไม่ต้องใช้ skill รุมต่อยอย่างเดียวเลย ไป ไปมัน <laughs> พวกเราก็ได้ซิ่งเรือกันต่อไปนะครับแล้วก็เรามุ่งหน้าไปยังเกาะวอเตอร์เซเว่นซึ่งเกาะนี้ว่ากันว่าเป็นบอสที่อึดของโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะรองมาจากเจ้าหนวดขาวอะเนาะแต่บอกเลยว่าเรือของเรานั้นมันช้าใช้ได้ทำให้กว่าจะถึงปากันไป 2-3 นาทีกันเลยทีเดียวเชียวพอไหมพอไหมกองทัพเสือ3 2 1รุมต่อยเลย รุมต่อยมันรุมต่อยมัน โอ้โห
โอ้3 ทีตายเลย
จากนั้นเราก็ไม่รอช้านะครับเพราะว่าเราต้องรีบมากๆทำให้เราได้เดินทางมายังคุกอินเทลดาวและที่นี่มันก็มีบอสอยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับและพวกเราก็รุมต่อยไปทั้ง3ตัวนั่นเลยในเกาะนี้นะครับมันก็มีบอสอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะผมโอเคเราไล่ต่อยไปทีละตัวเลยมา เลย ตัวแรกผ่านตัว2ตัว2ตัว2ผ่านตัว3ตัว3เลยเอสโอ้โห เฮ้ยก็สะใจทีมงาน DZee ก็ได้ซิ่งเรือน้อยลอยวนไปยังเกาะต่อไปซึ่งทีแรกเราก็จะไปยังเกาะหิมะนะครับแต่แล้วเราก็ได้เปลี่ยนใจแล้วเว้ยทำให้เราได้เลี้ยวขวาไปโลดเพื่อที่เราจะมุ่งหน้าไปยังเกาะเงือกนะฮะแต่แล้วเราก็ได้เกิดปัญหาอีกแล้วนะครับท่านเฮ้ย What? แล้วทำไมกูไม่ลงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยค้าง เฮ้ย เดี๋ยว
อ้าวออกไม่ได้
โอเคโอเค และเมื่อเราลงมาด้านล่างได้แล้วทีมงานเสือซิ่งก็ได้รุมต่อยไอ้บอสของที่นี่จนมันได้ขิดไปอย่างง่ายดายกันเลย3 2 1ลุย สองร่างก็แตกไปในพริบตา แล้วเราก็ได้เปลี่ยนเรือมาเป็นเรือกล้วยแล้วเว้ยทำให้ทีมงานเสือต้องซ้อนสี่ซิ่งกันไปเลยจะรอดหรือไม่ <laughs> จะรอดหรือเปล่า <laughs> เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะไม่ไหวอ่ะพวกเราก็ได้ซิ่งเรือไปอย่างเร็วจี๊ดและได้เดินทางมาถึงเกาะหิมะจากนั้นการต่อสู้ระหว่างเยติกับเจ้าเสือก็ได้เริ่มขึ้นกันเลยละมึงไอเยติเจอกับเสือหน่อยเป็นไงโอ้โอ้โอ้แม่ง stun ทั้งสี่เลย เอากูลืมกด skill เฉย เมื่อจัดการเจ้าเยติสกินเตลิงเสร็จแล้วผมก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะสุดท้ายของโลกที่หนึ่งนะฮะซึ่งมันก็คือเกาะสกายแล้วเว้ยแต่เมื่อมาถึงผลเสือมันก็ไม่มี skill บินนะครับแต่มันก็ยังมี skill พุ่งอยู่ใช้ได้ทำให้พวกเราได้รีบพุ่งขึ้นไปด้านบนแต่กว่าจะถึงนี่มึงไงนานใช้ได้เลยและเมื่อมาถึงแล้วเราก็ได้ขึ้นไปยังด้านบนอีกทีนะครับแล้วเราก็ได้มาเจอกับเจ้าบอสตัวแรกของที่นี่กันเลย5 4 3 2รุมต่อยแม่งรุมต่อยแม่ง รุมต่อยแม่ง และต่อไปมันก็คือเจ้าบอสเอเนลทำให้ทีมงานเสือได้ไปหามันและได้รุมแก๊งแบงค์เซมันไปเลยเอาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอเนลหัวล้านวะ เอเนลบักแล้วเมื่อจัดการเจ้าเอเนลตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ได้ warp กลับไปยังเกาะกลางนะครับจากนั้นทีมงานเสือซิ่งก็ได้ไปหากัปตันและได้ warp ไปยังโลกที่2ทันทีเดินทางไปยังโลกที่2แล้วครับท่านผู้ชมเมื่อมาถึงโลกที่2แล้วเราก็รีบมุ่งหน้าไปหาเจ้าบอสตัวแรกเลยนะครับซึ่งมันก็คือเจ้าเจเรมี่ละมึงและตอนนี้เราก็มีทีมงานเสือมาแล้วถึง5คนกันเลยตอนนี้นะผมเรามาที่โลก2กันแล้วแล้วก็มีทีมงานเพิ่มมาอีก1คนนะฮะนี่ไอ้สาวสวยตัวนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตบพวกมันกันเลยดีกว่าใช้แต่หมัดอย่างเดียวนะไม่ต้องใช้ skill นะโอเคพร้อมลุยเลยไอหัวล้านไอหัวล้านไอหัวล้าน ตบ ตบ ได้แรงออกไหมเอ้ยแม่ เมื่อจัดการเจ้าเจเรมี่เสร็จกันแล้ว เราก็รีบมุ่งหน้าไปยังปราสาทแมนชั่นนะฮะ และเมื่อมาถึงเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าโดฟามิโกและถึงแม้ว่าตัวนี้มีสองร่าง พวกเราก็รุมต่อยจนมันขี้แตกขี้แตนตายโหงไปเลย เออเออ เออสองร่างเลยฮะ สองร่าง วันแล้วเราก็รีบมุ่งหน้าไปยังทุ่งทานตะวัน ซึ่งมันก็มีไอ้บอสอีกตัวอยู่ด้วย จากนั้นเราก็ได้รุมกระหน่ำใส่มันกันเลยเว้ย
ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลย skill ไม่ต้องนะจังหวะนี้ และเมื่อจัดการบอสที่เกาะแรกกันเสร็จแล้ว เราก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะกินโซนนะฮะ ซึ่งที่นี่มันก็มีเจ้าฟูจิโทระ และเมื่อมาถึงแล้วทีมงานเสือซิ่งก็จัดการล้อมมันกันเลย และเราก็ยัด skill Z ให้มันแดกไปเลยล่ะครับ
เอาเลย
โอ้โหเกือบอ่ะ เกือบตายอ่ะ สวย ระเบิดเวลาว้า จากนั้นพวกเราก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะร้อนเกาะเย็นกันต่อ ซึ่งที่นี่มันก็มีบอสเดียวด้วยกัน2ตัวนะฮะ ซึ่งเจ้าบอสตัวแรกมันก็คือเจ้าบอสสโมเกอร์ และเราก็จัดการอัด skill C ใส่มันกันเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกุมยังไม่ได้แปลงร่างนี่หว่าลืม <laughs> 3 2 1เอาเลย ไม่ตายเหรอ PDC ของเราก็ได้มาซื้อชิปของเจ้าบอสรอกันต่อ จากนั้นเราก็รีบขึ้นมาที่แลบและทีมงานเสือซิ่งก็ได้ว่าไปสู้กับมันกันเลยเว้ย แล้วเราก็มาลองดูนะครับ ว่าเสือ5ตัวไปจัดการมัน มันจะเร็วแค่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ร่ม ร่ม
ไหนแล้วอ่ะไหนแล้วอ่ะ โอ้โหย โอ้โหย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วใครโดนล็อกใครโดนล็อกไม่รู้ มึงผิดอ่ะ มึงผิดไอ้หรอ โดนโดนโดนตายไปซะ โดนตายไปซะ ตายไปซะซึ่งเอาจริงๆมันก็ใช้เวลาประมาณ1นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับโอ้โหโคตรเร็วเลยว่าแล้วพวกเราก็จัดการ spawn เรือ และก็ได้ซิ่งมายังเกาะต่อไปทันที และเกาะที่เรามาถึงมันก็คือเกาะกะโหลกนะฮะ จากนั้นเราก็ได้จัดการใส่เจ้าบอสโพไซดอนกันเลยละมั้ง
ลุยเลย
อ่อยแม่งไหนแล้วอ่ะ แตกไปแล้ว กูได้กุญแจเหน็บตูดมาด้วยเนี่ยเห็นไหม โคตรเท่เลย พวกเราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็ได้รีบกลับมาที่เรือ ซึ่งเกาะต่อไปมันก็อยู่อีกฟากหนึ่งของ map เลยนะฮะ ซึ่งมันก็คือเกาะปราสาทน้ำแข็งทำให้พวกเราได้ซิ่งเรือน้อยลอยวนกันต่อไป และเมื่อมาถึงเกาะนั้น เราก็ได้จัดการไอ้บอสน้ำแข็งกันต่อเลยล่ะครับ รวมก่อนต่อยเลยต่อยเลย
ต่อยแม่ง
ต่อยเลย ไอ้พวกความสะใจพวกความสะใจ และเมื่อบอสตัวนี้ตายแล้ว เราก็ได้วาร์ปมาหากัปตันอีกที จากนั้นเราก็ได้เดินทางไปยังโลกที่3กันเลยล่ะครับ เดินทางไปยังโลกที่3อย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงโลกที่3แล้วไอ้บอสตัวแรกที่เราต้องมาเจอมันก็คือเจ้าบอสซาโตละฮะแต่ก่อนอื่นเราก็ขอถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ <laughs> แชะหนึ่งเข้าไปว่าแล้วเมื่อถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เราก็ได้จัดการไอ้บอสซาโตนั่นเลยละเว้ย ยืนเป็นวงกลมเลยล้อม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  skill Z นะพร้อมๆกันเลย เอาเลย โอ้โห
เฮ้ยแม่งสวยชิบหายเมื่อกี้โอ้ไม่โดนเลยกูเรียบร้อย
ไม่ทันนะพี่น้องจากนั้นเราก็ได้มา spawn เรือกันต่อนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังเกาะไฮด้าและเมื่อมาถึงเกาะนี้เราก็ลืมไปแล้วเว้ยว่าที่นี่มันก็มีเจ้าบอสดัมมี่อยู่หนึ่งตัวนะครับหรือว่าเจ้าบอสกระสอบทรายนั่นแหละที่เมื่อเรารับ quest จัดการมันเราก็จะได้เงิน fragment มาด้วย200วันแล้วพวกเราก็ชิงกันฆ่ามันเลยเว้ย
โอเค skill Z เหมือนเดิมพร้อม3 2 1เอาเลย อี เอ เอ ใครได้วะ
และที่เกาะไฮด้านี้มันก็ยังมีบอสอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันก็คือเจ้าโบอาเฮนคอกและด้วยความเป็นสุภาพบุรุษ
ของเรา
เราก็เลยจัดกระหน่ำใส่มันกันเลยเว้ย
เอาเลย โชว์ความเป็นสุภาพบุรุษโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห อยู่ไหนแล้ว
จากนั้นเราก็ไม่รอช้านะครับเราก็ได้เข้าจุด warp เพื่อที่จะ warp มายังเกาะกลางเพราะว่าไอ้บอสตัวต่อไปของเรามันก็คือเจ้าช้างหน้าส้นตีนนะฮะและให้มันรู้ไปเลยว่าระหว่างช้างกับเสือ
ถ้าสู้กันใครมันจะเป็นผู้ชนะ
แล้วเราก็รุมต่อยใส่มันกันเลยเว้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้จอกูจอกู
และบอกเลยล่ะครับว่าการต่อยแบบนี้แม่งโคตรสะใจกันเลยยิ่งต่อยกันหลายคนนี่มึงเอ้ยได้แรงออกนี่บอกเลยและบอสตัวต่อไปมันก็คือเจ้าบอสบิวตี้ฟูลนะครับ
แล้วมาถึงเราก็ได้รุมต่อยมันเหมือนเดิมกันเลยเอาเลย เอาเลยปล่อยก่อน ไอ้ไม่ไหวเว้ย skill ไม่ต้องขอบ้องอย่างเดียวโอ้โห ไหนแล้วไหนแล้ว ได้ร่างสองแล้วเว้ย skill เลยร่างสองแล้ว
แต่แล้วเมื่อมันแปลงร่างเป็นร่างที่สองพวกเราก็รุมต่อยอย่างเดียวไม่ได้เลยล่ะครับทำให้ทีมงานเสือที่อัด skill ใส่มันกัน
ปั๊บโอ้โห แตกไปแล้ว
จากนั้นต่อไปมันก็คือไอ้บอสทูชิตะนะครับและด้วยความสะใจเราก็ต่อยใส่มันเข้าไปเหมือนเดิม
3 2 1เลย อย่าให้มันใช้ดาบได้อย่าให้มันใช้ดาบเลย อย่าให้มันโอ้โดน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  ผิดไปเลย
จากนั้นพวกเราก็ได้มา spawn เรือเพื่อที่เราจะซิ่งไปยังเกาะต่อไปนะครับและเราก็ซ้อน5กันเลยล่ะห้ารอบนี้ทำให้ทีมงานของเรานั้นพัดเรือไปเลย
และพวกเราก็ได้ซิ่งมาถึงเกาะต้นไม้ใหญ่และที่นี่มันก็มีเจ้าบอสร่มอยู่หนึ่งตัวนะครับและเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ย
พวกเราก็กระหน่ำใส่มันกันเลย และมันก็ตายห่าไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ด้วยผู้หญิงนี่กูถนัด
และผมก็คิดเกมดีๆได้นะครับ
นั่นคือเรามาดวลกันว่าใครมันจะไปถึงเกาะเค้กกันก่อนและจากนั้นเราก็ได้เริ่มดวลความเร็วกันเลย
โอเคครับต่อไปเป็นการแข่งกันนะผมว่าเสือตัวไหนมันจะถึงไอ้เกาะบิ๊กมัมก่อนพี่นับ1 2 3แล้วก็ค่อยไปนะพร้อมไหมโอเค1 เฮ้ยโอ้เผามิงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเผามิงอ่ะ กูก็ลืมคิดดูเฮ้ย แม่ง ไม่ได้แล้วกู เปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนกันแล้ว ไปแล้ว กูต้องชนะ กูต้องชนะ กูถึงแล้วกูถึงแล้ว <laughs> แล้วเมื่อมาถึงก่อนนี้แล้วไอ้บอสบิ๊กมัมก็ได้อยู่ที่นี่พอดีนะฮะและบอกเลยว่าการจัดการมันแม่งโคตรสะใจกันเลยจับล็อกอยู่ที่มุมนี่แหละอยู่ที่มุมเลย อยู่ที่มุมเลยยัดกำแพงไป โอ้ยโอ้ย <laughs> แม่งยัดกำแพง แตก โอ้ยโคตรโหดแม่งจากนั้นเราก็ขอว้าวกลับมายังเกาะกลางเพื่อที่เราจะมารักเพชรของเจ้าบอสอีริสและมันก็ไปโผล่ที่เกาะไฮด้านะฮะแล้วเราก็หามันอยู่สักพักและเมื่อเจอแล้วเราก็รีบจัดการมันกันเลย แต่เมื่อจัดการมันแล้วเราก็ไม่ได้ถ้วยอะไรมาเลยล่ะฮะจากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางมายังเกาะเรือผีเพื่อที่จะมาสุ่มโบนกันแต่ถึงแม้ขนาดเรามี5คนกันแล้วพวกเราก็เกลือกันทุกคนเลยล่ะฮะจากนั้นเมื่อเราเกลือกันเสร็จพวกเราก็รีบเดินทางกลับมายังอาณาจักรเค้กและก็ได้จัดการฟาร์มพวก creep กันเลยซึ่งเราก็ต้องรีบฟาร์มกันอีก400กว่าตัวเลยนะครับและการฟาร์มโดยการใช้เสือดูเหมือนว่ามันจะช้าไปสักนิดผมก็เลยจัดการเปลี่ยนมาเป็นผลพระและก็ได้ฟาร์มกันต่อไปทันทีและจากนั้นผมก็ได้มาเปลี่ยนเป็นเคียวนิดหน่อยด้วยนะฮะเพราะว่าเคียวของเรา mastery มันก็ยังไม่ถึง skill ที่2ของมันเลยล่ะครับและพวกเราก็ได้ฟาร์มแบบนี้ก็ต่อไปอยู่นานมาก แต่แล้วเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเพื่อนของเราก็ได้รายงานแล้วเว้ยว่าพวกพี่แกนั้นสุ่มได้ลูกไฟทำให้ผมได้เดินทางมายังเกาะเรือผีกันอีกครั้งแล้วก็ได้จัดกระหน่ำใส่บอสมันกันเลย มันเข้าซอกแล้วมันเข้าซอก จากนั้นเมื่อจัดการบอสตัวนี้เสร็จกันแล้วที่เกาะเค้กพวกเราก็ฟาร์มมาเสร็จแล้วพอดีนะครับทำให้เราสามารถเปิดประตูกระจกและแล้วศึกสุดท้ายของเราก็ได้มาถึงนั่นก็คือศึกกับเจ้ากาตาคุริแล้วเว้ยและบอกเลยล่ะครับว่ากระหน่ำตามบอลมาก โอ้ย เฮ้ยถ้ารุมต่อยอย่างเดียวได้ปะวะ ต่อยมัน ต่อยมัน ไม่ได้ว่ะ skill เหอะ เฮือ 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 กระหน่ำมาก และแล้วคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ทีมงานเสือของเรามันก็โคตรสุดยอด และถ้าใครอยากเข้ามาแจม ก็สามารถเข้าไปใน Discord ของเรากันได้ บอกเลยล่ะครับว่ากระหน่ำตามบอลสดๆและในคลิปนี้ DC Gamer ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ด้วยเนาะโอเคไปละจบๆ